นู่นนะ
อย่ากล้วยเลยอาจารย์ทำให้ฟังร่างให้เม็ดแล้ว
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ยมาอยู่
เช้าเช้าครับเสร็จไปหนึ่งยก นี่ก็ คนเต้าคนแก่ของพวกเราคนหนึ่งครับลุงติ๊กกับเมืองตรังครับประสบการณ์มากับ นี่ครับกำลัง
กดอะไร
ใส่ยาจางอยู่
กดนาประเทศแล้วล่ะ ไอ้เสียแล้วไปตัวประเทศแล้ว
ประสบการณ์ไม่ต้องแรงตึงครับลุงติ๊กครับ
ไปตัวโลก
ลาชุดจางแต่งที่โกงฮักอารีหกทีครับรอตายมาได้ครับนี่ครับ
เนี่ยที่นี่
ฮะ นี่ ปลาแตง อารีหกที รอตายมาเปลือไปดูกรอบหมดแล้ว นี่พอลุงเกียรติครับพอลุงเกียรติ
ตายไม่เอา ไม่ถึงเวลามันไปตาย
ลุงเครียดไม่แดงเลยอ่ะ
พอลุงเกียรติหมดแรงแล้ว นี่โอ้ย นะครับเจ้าก้าวก้อกันแล้วปลายประเทศอยู่บุ่มโนนกำลังให้ยา ให้น้ำเกลือวันละขวดแล้วก็ใส่ยากับ โอ้ย ตัวราทับ มาว่าเจ้ามืดว่ารุ้งไม่บาดใจพูดดาดวิน จางรถไม้กาดไม้จะตกดังตึงตึงตึง เอ้ย กันดึกดึกดีโตมาแต่ที่แล้วแล้วพอลุงนะไอ้ ลุน เดี๋ยวเหลาไม้วะจางกาดไม้จางรถไม้วะ
เพื่อนมาตีจ้ำเนื้อพวกตัดยางหก
ตีท่ามเรื่องมันท่านยากผม
ไม่
ไอ้ ไม่รู้ตัวก็เคยเหลามั่งนะ
อยู่บนนุ่นว่ามาแต่จากกว้างนุ่นเลย เอาเร็วแล้วอย่าแบบคือปอดีป่ารถไม้เล็กไปกันหลายรถไอ้ดูวัวเลย ถึงเล็กไม่ได้บนลงความรูดแบบแหมเก็บกับเก็บ
ไม่เอาจางก้อนนะ
ทุกคนดักไอ้น้อยไปกล่าวว่าโดนก็เยียดมันก้มตับปลากว้างโดนแล้วกินจี้กับตักดู นี่ได้ปอน คือจัดแล้วเมื่อนี้นกทีเดียวเรา
ใจเต้นตับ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 นี่มาเร็วมาเร็ว
นั่นไอ้ ไม่เลยตาด้วยเหล่าโก้ง เราโก้เคยเหล่าตุ๊กบูเร่งกับเหล่าไม้ไม่รู้รู้ นั่นแหละ
ตู้มาจนจินจนเบื่อจน
เมื่อแล้วชีวิต
ว่า โทรศัพท์กันมาว่ารุงรุงนี่ว่าเจ้ามืดที่ได้นี่โม่ตัดยางปอบจริง
ยังไม่รับ
ไม่ลาบนี่
ไม่รับไม่รับจบ
จอบนี่รักนี่
ชีวิตจิตใจคือ นั่น คือคำว่าเบื่อไม่เคยเบื่อคุณนึง
ไอ้นุ่ยเลยเหนื่อยไอ้นุ่ยบนเหนื่อย
หน่วยบนเหนื่อย
ไอ้นุ่ย กูกล้าวุ่นล่วงคิดก็
อ๋อ
เหนือก็เหนื่อยอ่ะ กูว่ากูเก้มาตาใดเราไม่ว่าหวานเหนื่อย ไอ้หวานเหนื่อยจางไม่เหนื่อย
เหนื่อยใจกับเมียมากว่านะ
เออ
เนี่ยนี่ มนุษย์เขาจะอยากติดทุกในโลกมา ช้างนี่คือยังจับมาลำโซ่ยังโยกกับตีได้ไอ้ยา เหนื่อย
มันแรงดับสังสมควร
วันนี้รถจีนเลยนะ
มัน
นี่เราหนังบ้าอย่างนี้ช้างไม่ไปได้ไม่ได้เปื่อนไหวเราไม่ได้ไหวใช่ เนี่ยมันล่องติดล่องวันไม่รู้อยู่ปันพลูแล้ว มาแล้วตัวนึง ซีโร่มาด้วยมาชอแล้ว <laughs> พี่เลี้ยมนี่ก็ยังเมียเด็กกันแล้ว เล็กเจ้ารุดจีนเลยนะตึงก็หน้าโรงพยาบาลเรากำลังเอาจางข้าวอยู่ไอ้ชุดมาแล้วตึงก็เราไม่เปลือยนิ่งก็ ตึงก็ไอ้บัง นู่นหน้าโรงพยาบาลตรงนู้น ก็ไอ้บังไอ้อาบน้ำเช็ดขี้ พอได้ยินเสียงดังปลัวไปบังวิ่ง ไปบังวิ่งเสียงเฮาเฮาเฮา
ลงไปนี่ เอา กูไปนี่ ตามบัวมัน
นี่ไอ้ฟังมาลีอยู่ข้างหน้าถ้าฟังมาลีไม่อยู่ข้างหน้ายิ่งรำไม่บอกถึงมัน มาลำเท็จถึงบอกมันเพื่อนบ้างบอกโอ้ยผมใจให้หมดเลยใจสั้นหมดเลยใจบางวันมา ไอ้ยา ไอ้เล็กเจ้าแล้วตอนว่าก็ เล็กเจ้าก็ไอ้ดอกโยอาพอลุง พาขึ้นรถ พอไปถึงไม่ขึ้น โซ่ติดอยู่บนคอเลยถ้าเกิดว่ามันจะยับวิ่งปนเราปั๊มปลอมให้ไปพาตำบไปพึ่งไอ้มาเรียได้แล้วไปอยู่ที่อำนาจไปยื่นพึ่งเงินว่าคอยเอาโซ่ลงมาติดจริงไม่ใช่ได้ขึ้นรถวันนี้ยิกจับจางกันแล้ว เมียตัวมาแล้ว
ล้าน
ล่าน
เอ้ย มัน
เป็นผ่านโรงแล้วเก็บขี้เก็บเยี่ยวแล้วโอ้พอลุง
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเลย
ผม
อยู่โรงพยาบาลเลย ฮะ ยังสวยแล้วยังสวยแล้ว ยังสวยแล้วสวยแล้ว
ตัวว่าไม่ได้ยุดขาดใจ FC กำลังใจของพอลุงเครียดโอ้ย ลุงติ๊กลุงติ๊กลุงติ๊ก
เล่นมา
นะ
เล่นมา มาเก็บมาเก็บ
หมดแล้วไม่น้ำเกลือของเราควรแต่นังโมบ้าอยู่
ได้ แอมก็หลังน้อยหมาก็ปลาดรถวันนั้น
ปลัดรถแล้วปลัดรถพระราชรังปลัดรถบ้านเราก็ล้มรถเอ้วัดนั่นแหกโคง เดี๋ยวก่อนกินเหล้าด้วยอิ่มอยู่ ไปไหน มาได้แล้ว วาดมาด้วยนกก็ล็อกคอติดอะไรอาจารย์ มึงล็อกคอมันไม่มามึงล็อกคอมันรัดให้เจ้ยไม่ทันเลยมันวิ่งมาเองไอ้จางหาเจ้ยไม่ค่อยอ้อแล้ว เออเอาได้มันมาได้ควันมันล้อมันเลย ล็อกคอติด ล็อกคอครับตอนนี้ล็อกคอแล้วครับปังมาสี่รอบมาด้วย รอจะเข้าคิวรักษาแล้วครับ อ่ะปอลง ผมตามลุงติ๊กว่าว่าลุงติ๊กจางแทงตอนนั้นกว่าตอนแทงกันรู้สึกผันเพิ่มมั้ง ลุงติ๊กว่าจังว่า มืดมัดจังว่าพอว่าถึงปังหันจังว่าพอปังหันจังว่าดำมัดจังว่าลับตาเมื่อลับตาเลยแม่นด้วยจังว่าดาวนี่ปลาจังว่าแกในมือความมืดนะจังว่าดาวเปรี้ยปลาหูเนี่ยเปรี้ยปลา ผมว่าเหมือนป้อมเลย ตอนที่ว่าไอ้ความไอ้ตาตุ้มอัดก็เหมือนกันเลยว่าดังเปรี้ยว่าผลัดเอวไม่รู้ไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้สติเลย
เหลือนะ
เอานะ เอานะก็เขา
เอา
ต้นไม้อะแกที่ว่า ไอ้แกวันนี้แรกกันว่าเท็ดเมียว่าช้างรถไปจับช้างแกว่าพออยู่ไปเที่ยวร้านคาราโอเกะเมียไม่ออกจากบ้านเพราะว่าเท็ดเมียว่าช้างรถนั่น แกตัววางแผนกันว่าตัวเข้าไปถึงว่าช้างรถนั่น
อ๋อ
จึงพาไปเที่ยวร้านคาราโอเกะกันนั้นแม่เมียไม่ออกจากบ้านดึกๆกันต้นนี้ดาววันนี้โบกัน <laughs> นกจริงอยู่ว่าช้างนี่เฮ้ย ยะ ยอม แบกกันเลยนะยาน้ำเกลือหอบหมอยากันช่วงนี้อยู่ในช่วงระยะไปหมอยาหอบหมอยาครับ บาเลย นี่คอยบังคอยบัง คอยบัง มองเลยวัดหน่อยบัง คิดถึงบ้านคิดถึงหน้าเมียก็ไม่ใจมีมั้งไอ้บัง <laughs> ปลายปูนป้นครับปลายปูนป้นหรือว่าลูกปลาย จางเชือกนี้เป็น ข้อคอรา กันว่า เป็นจางเชือกเดียวครับก้องตากับยายไม้ครับเพราะว่าชื่อปลายปูนพ่นเหมือนกันค่ายไปนานเนี่ย แล้วก็ปลายปูนพ่น ดอนนี่ตายมึงไม่บายมึงอย่าทำสายตาแบบนี้นะกู ทิมกับนิ้วอย่างนั้น นะครับ เนี่ยปลายปูนพ่นครับ ปลายบุญพ้นของตาสิง ของใหญ่ทิวครับแค่บ้านครับค่ายออกมาอยู่ปลายบุญพ้นเหมือนกันครับแต่ว่าบางคนว่าน่าจะเป็นเชือกนี้ครับ นะครับออกมาค่ายมาตั้งแต่เล็กๆครับ แต่บางคนว่าไม่ใช่ครับก็ตอนนี้เป็นข้อครหาครับว่าเป็นช้างของตากับยายหรือเปล่าครับ นะครับแต่ ดูตอนนี้ก็คือช้างอยู่ชุมพรแล้วก็ค่ายไปนราธิวาสครับ นะครับ บุญพ้น ก็ไม่มากไม่ไม่ครับดูนิดๆแค่หนึ่งดาวหนึ่งศพเอง กูไม่ใช่กลัวมึงแต่กูเก่งเฉย กูไม่ให้เข้าแข ได้ ล็อกนิ้วเข้าได้เลยนะจับทีจับทีรู้จับทีจับที ดูสายตาเห็นไหมห่วงดมห่วงดมจัดดนจริงเวลาดนจริง จัดหนักข้ามฆ่าจริง เห็นไหมจัดเชื่อมาเชื่อไม่ทิ้งลายจริงเนี่ย จับทราบป้อมอยู่กับข้าวแขนไม่ได้เลย ได้สายตาได้สายตา สายตาเลือกจับเรื่องมองครับดูครับ ไม่นี่นักเลงก็คือนักเลงที่นี่ครับ มึงยีจักอีวันมึงอย่างคิดอีดอนอยู่เลยปลายฮะ เกี่ยวได้ไม่ลงคออย่างคิดอีดอนทำเปื้อนอยู่เลย ฟังเสียงกับคอ เดี๋ยวดับจับดม ดูครับแอบดมกูโรตันกูมาข้าวมา <laughs> กูข้าวก็มีที่บังกันด้วยเดี๋ยว ใช่บังอ่ะ เรื่องว่าลิงมันวันอยู่ไง บอลครับ <sighs> ไปได้แล้วพอลงรู้ไปเท็ดเมียเพื่อเรา แต่คืนก็ไม่ใช่นอนโรงพยาบาลนี่พอลง พอลง ไปในช่วยแล้วเราไปดีจากแล้ว แต่คืนไม่ใช่นอนโรงพยาบาลครับมาถึงก็มาจะนอนตรมเพลียแค่มวยไปนอนน้อยพอลงเกียรติ เช้าเป็นทางผ่านโรงเป็นทางควานช้าง ผู้ช่วยหม้อพวกเรานะครับอยู่กันแบบนี้มีที่ท่านสนุกสนานแต่ว่า รวมแรงรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันครับช่วยเหลือกันครับสวัสดีครับ